ท่ามกลางค่ำคืนที่เงียบสงัดในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัยพยาบาลและทีมแพทย์ต่างกำลังเร่งรีบเตรียมความพร้อมสำหรับการคลอดของหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังจะให้กำเนิดชีวิตใหม่เธอชื่อว่าการดาหญิงสาวอายุ ยี่สิบหก ปีที่อุ้มท้องลูกคนแรกของเธอด้วยความหวังเต็มเปี่ยม เสียงร้องของเธอดังก้องไปทั่วห้องคลอดทุกวินาทีช่างยาวนานราวกับไม่มีที่สิ้นสุดหัวใจของการดาเต้นแรงด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัวในเวลาเดียวกันแต่เธอรู้ดีว่าทุกความเจ็บปวดนี้มีค่ามากกว่าอะไรทั้งหมดเพราะอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าเธอจะได้พบหน้าลูกของเธอเป็นครั้งแรก และแล้วเสียงร้องแรกของเด็กน้อยก็ดังก้องขึ้นมาพร้อมกับเสียงถอนหายใจโล่งอกของทีมแพทย์ทารกน้อยถูกอุ้มขึ้นมาแต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้ทุกคนในห้องคลอดถึงกับชะงักงันไปชั่วขณะก่อนที่เสียงอุทานด้วยความตกตะลึงจะดังขึ้นต่อเนื่องไม่มีใครพูดอะไรออกมาได้ทุกสายตาจับจ้องไปที่ร่างของเด็กน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลก หมอประจำการที่รับหน้าที่ทำคลอดถึงกับต้องขยี้ตาตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้ตาฝาดพยาบาลคนหนึ่งถึงกับมือสั่นจนแทบทำอะไรไม่ถูกสิ่งที่พวกเขาเห็นตรงหน้านั้นช่างเหลือเชื่อจนแทบไม่อยากเชื่อสายตาของตัวเอง เด็กคนนี้เกิดมาพร้อมกับบางสิ่งที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน มันเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งนี้มาก่อนและบางทีอาจไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนในโลกเลยก็เป็นได้ทุกคนต่างมองหน้ากันด้วยความสงสัยและตกใจแต่มีเพียงคนเดียวที่ไม่ได้รู้สึกตกใจเลยนั่นก็คือการดา เธอเพียงแค่ยิ้มทั้งน้ำตาราวกับว่าเธอรู้มาโดยตลอดว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น แล้วเรื่องราวสุดเหลือเชื่อนี้คืออะไรกันแน่เด็กคนนี้เกิดมาพร้อมกับสิ่งใดที่ทำให้ทั้งโรงพยาบาลถึงกับช็อกไปตามๆกันและทำไมการดาถึงดูไม่ตกใจแม้แต่น้อย คำตอบของเรื่องราวนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณเกี่ยวกับชีวิตไปตลอดกาล การดาเกิดและเติบโตในครอบครัวเล็กๆที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านชนบทของจังหวัดสุโขทัยครอบครัวของเธอไม่ได้ร่ำรวยนักพ่อแม่ของเธอเป็นชาวนาใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและพอเพียงแม้จะต้องเผชิญกับความลำบากแต่พ่อแม่ของการดาก็เลี้ยงดูลูกๆด้วยความรักและความหวังเสมอ ตั้งแต่เด็กการดาเป็นเด็กที่มีจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมีความฝันที่อยากจะเป็นคุณครูเธอมักจะใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนสอนหนังสือให้กับเด็กเล็กๆในหมู่บ้านด้วยความอ่อนโยนและใจดีของเธอเด็กๆต่างก็รักและเคารพเธอมาก แต่ชีวิตของการดาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเมื่อเธออายุได้สิบห้าปีพ่อของเธอป่วยหนักด้วยโรคร้ายที่ไม่มีทางรักษาครอบครัวของเธอต้องงอเผชิญกับภาระค่าใช้จ่ายมหาศาลจากการรักษาพยาบาลแม่ของเธอต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัวส่วนการดาเองก็ต้องช่วยทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนเพื่อแบ่งเบาภาระ แม้จะเผชิญกับความยากลำบากแต่การดาไม่เคยยอมแพ้เธอตั้งใจเรียนอย่างหนักและมุ่งมั่น ที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองและครอบครัวดีขึ้นเธอสอบติดมหาวิทยาลัยในกรุงเทพด้วยทุนการศึกษาแต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกกับเธออีกครั้งเมื่อพ่อของเธอจากไปอย่างกระทันหัน การสูญเสียพ่อทำให้การดาต้องตัดสินใจบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล หลังจากพ่อจากไปการดารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังทลายลงมาแม้เธอจะเข้มแข็งแค่ไหนแต่การสูญเสียบุคคลที่เป็นเสาหลักของครอบครัวก็ทำให้เธอแทบจะรับไม่ไหว เธอเห็นแม่ของเธอต้องต่อสู้กับความทุกข์และภาระที่หนักอึ้งเพียงลำพังส่วนตัวเธอเองก็ยังต้องตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง แม้ว่าเธอจะสอบติดมหาวิทยาลัยพร้อมทุนการศึกษาแต่ค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นค่าที่พักค่าเดินทางและค่าครองชีพในเมืองใหญ่เป็นสิ่งที่เธอและครอบครัวไม่สามารถแบกรับได้ด้วยหัวใจที่หนักอึ้งกานดาจึงตัดสินใจสละโอกาสในการเรียนต่อและเลือกที่จะอยู่บ้านเพื่อช่วยแม่ทำงานหาเลี้ยงครอบครัว เธอเริ่มทำงานรับจ้างทั่วไปไม่ว่าจะเป็นการช่วยงานในไร่นาทำงานบ้านให้เพื่อนบ้านหรือแม้แต่รับจ้างทำความสะอาดร้านค้าในตลาดทุกบาททุกสตางค์ที่เธอหาได้เธอจะนำกลับไปให้แม่เสมอแม้บางวันเธอจะเหนื่อยล้าเพียงใดเธอก็ไม่เคยปริปากบ่น แต่ปัญหาไม่ได้จบเพียงเท่านั้นเมื่อเธออายุ ยี่สิบ ปีชีวิตก็เล่นตลกกับเธออีกครั้งเมื่อเธอพบว่าตัวเองกำลังตั้งครรภ์โดยไม่คาดคิดพ่อของเด็กเป็นชายหนุ่มที่เธอรักแต่เขากลับหายตัวไปหลังจากรู้ข่าวกานดาถูกทิ้ง ให้อยู่กับความสับสนและความหวาดกลัวว่าเธอรู้ดีว่าการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวในสังคมชนบทไม่ใช่เรื่องง่ายหลายคนเริ่มซุบซิบนินทาบางคนมองเธอด้วยสายตาดูถูกแม้แต่เพื่อนบางคนก็เริ่มตีตัวออกห่าง แม้จะต้องเผชิญกับสายตาของผู้คนและอุปสรรคมากมายกานดาก็ไม่เคยคิดจะยอมแพ้เธอรู้ดีว่าตอนนี้เธอไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเองอีกต่อไปเธอมีอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องดูแลและเธอจะทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกของเธอมีชีวิตที่ดีที่สุดแต่เธอไม่รู้เลยว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่เธอคลอดลูกนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล แม้ชีวิตของกานดาจะเต็มไปด้วยอุปสรรคแต่เธอก็ยังพยายามมองหาความหวังเสมอระหว่างที่เธอกำลังตั้งครรภ์แม่ของเธอเป็นเพียงคนเดียวที่อยู่เคียงข้างเธอเสมอไม่ว่าเธอจะเผชิญกับคำพูดดูถูกจากคนรอบข้างมากแค่ไหนแม่ก็ไม่เคยปล่อยให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยว ลูกไม่ต้องสนใจใครนะกานดาลูกของลูกจะต้องเกิดมาเป็นเด็กที่โชคดีที่สุดเพราะเขามีแม่ที่เข้มแข็งที่สุดแม่ของเธอพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น คำพูดของแม่กลายเป็นพลังใจสำคัญของกานดาเธอเริ่มมองโลกในแง่ดีขึ้นและพยายามหาทางสร้างอนาคตที่ดีให้กับลูกของเธอแม้ว่าเธอจะไม่มีพ่อของเด็กอยู่เคียงข้างแต่เธอก็สัญญากับตัวเองว่าเธอจะเป็นทั้งพ่อและแม่ที่ดีที่สุดให้ลูก ในช่วงเดือนสุดท้ายของการตั้งครรภ์กานดาได้พบกับหมอท่านหนึ่งที่เปลี่ยนมุมมองของเธอไปตลอดกาลหมอคนนี้เป็นแพทย์อาวุโสที่เพิ่งย้ายมาประจำที่โรงพยาบาลใกล้บ้านของเธอ หมอเห็นถึงความมุ่งมั่นของกานดาและคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการดูแลครรภ์อย่างใกล้ชิด หนูไม่ต้องกังวลนะเด็กคนนี้จะต้องเป็นเด็กที่แข็งแรงและมีอนาคตที่สดใสหมอพูดพร้อมกับรอยยิ้ม เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่กานดารู้สึกเหมือนมีคนที่เข้าใจเธอจริงๆเธอเริ่มเชื่อว่าชีวิตของเธอยังมีความหวังและเธอจะต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อลูกของเธอ แต่สิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดเลยก็คือเด็กที่อยู่ในท้องของเธอไม่ได้เป็นเด็กธรรมดาและการลืมตาดูโลกของเขาจะทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง วันที่กานดาต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตมาถึงเร็วกว่าที่เธอคาดไว้คืนหนึ่งในช่วงใกล้คลอดเธอรู้สึกปวดท้องอย่างรุนแรงกระทันหันร่างกายของเธออ่อนแรงลงจนแทบลุกไม่ไหวแม่ของเธอรีบพาเธอไปโรงพยาบาลในตัวอำเภอท่ามกลางความมืดและเสียงลมที่พัดแรง เมื่อไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ได้ตรวจเช็คอาการของกานดาอย่างละเอียด และพบว่าการคลอดของเธออาจมีความเสี่ยงสูงหมอเสนอทางเลือก ให้เธอว่าเธอสามารถเลือกผ่าคลอดเพื่อลดความเสี่ยงได้แต่การผ่าตัดอาจต้องใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอและแม่ไม่สามารถจ่ายได้ กานดามองหน้าแม่ของเธอด้วยแววตาหวาดหวั่นเธอรู้ดีว่าชีวิตของเธอและลูกกำลังอยู่ในความเสี่ยงแม่ของเธอกุมมือของเธอแน่นและพูดว่าลูกต้องรอดลูกของลูกก็ต้องรอดไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนเราจะผ่านมันไปด้วยกัน แม้ในใจเธอจะเต็มไปด้วยความกลัวแต่กานดาก็ตัดสินใจเลือกคลอดธรรมชาติเธอเชื่อมั่นว่าร่างกายของเธอจะสามารถผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้และที่สำคัญเธอไม่มีทางเลือกอื่น คืนแห่งความเจ็บปวดดำเนินต่อไปเป็นเวลาหลายชั่วโมงกานดาพยายามอดทนให้ถึงที่สุดเสียงของพยาบาลและหมอที่อยู่รอบตัวเธอดูเหมือนจะค่อยๆเลือนรางลงทุกวินาทีเป็นการต่อสู้ที่เธอไม่เคยเผชิญมาก่อนแต่เธอรู้ว่าทุกทรมานทั้งหมดนี้มีค่าเพราะเธอกำลังจะได้พบหน้าลูกของเธอ และแล้วช่วงเวลาสำคัญก็มาถึง แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าเมื่อเด็กน้อยลืมตาดูโลกทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงร้องของเด็กทารกดังขึ้นในห้องคลอดแต่แทนที่ทุกคนจะโล่งใจกลับมีเพียงความเงียบงัน ที่แผ่ปกคลุมไปทั่วทุกสายตาจับจ้องไปที่เด็กทารกที่เพิ่งลืมตาดูโลกดวงตาของพยาบาลเบิกกว้างหมอที่ทำคลอดถึงกับนิ่งงันไปชั่วขณะ กานดาหายใจหอบหนักหัวใจของเธอเต้นรัวเธอพยายามหันมองลูกของเธอแต่เธอกลับสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่แปลกไป เธอเห็นสายตาของหมอและพยาบาลเต็มไปด้วยความตกตะลึงและสับสนราวกับว่ามีบางสิ่งที่ไม่ปกติเกิดขึ้น ลูกฉันลูกฉันเป็นอะไรไป กานดาพยายามเปล่งเสียงถามด้วยแรงที่เหลืออยู่ ไม่มีใครตอบเธอในทันทีพยาบาลคนหนึ่งรีบอุ้มเด็กทารกไปยังเตียงอีกฝั่ง ขณะที่หมอพยายามตรวจเช็คอะไรบางอย่างอย่างเร่งด่วนหัวใจของกานดาแทบหยุดเต้นเธอไม่สนใจความเจ็บปวดของตัวเองอีกต่อไปแล้วสิ่งเดียวที่เธอต้องการคือคำตอบ ในที่สุดหมอค่อยๆหันกลับมามองเธอแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความลังเล กานดาลูกของเธอเกิดมาพร้อมกับบางสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน กานดารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเธอมองไปยังลูกของเธอที่พยาบาลกำลังดูแลอย่างใกล้ชิดแม้ว่าเด็กน้อยจะร้องไห้เหมือนเด็กทั่วไปแต่ร่างกายของเขากลับมีบางอย่างที่แตกต่างออกไป เธอพยายามลุกขึ้นแม้จะอ่อนแรงแต่เธอรวบรวมพลังทั้งหมดเพื่อมองดูลูกของเธออย่างใกล้ชิด และเมื่อเธอได้เห็นความจริงหัวใจของเธอก็เต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก นี่มันเป็นไปไม่ได้ กานดามองลูกน้อยของเธอด้วยความตกตะลึงหัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอกภาพที่เธอเห็นอยู่ตรงหน้าคือสิ่งที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนทารกน้อยที่เพิ่งลืมตาดูโลกไม่เด็กธรรมดาบางสิ่งบนร่างกายของเขาทำให้ทั้งโรงพยาบาลต้องตกอยู่ในความเงียบ มือของลูกเธอมีนิ้วมากกว่าปกติดวงตาของเขาไม่ได้เหมือนเด็กทั่วไปแต่มันส่องประกายเรืองรองในแสงไฟห้องคลอดผิวของเขาเรียบเนียนเกินกว่าปกติและที่น่าตกใจที่สุดเขาแทบจะไม่ร้องไห้เลยราวกับว่าเขารับรู้ทุกอย่างรอบตัวตั้งแต่เกิด พยาบาลหลายคนกระซิบกันเบาๆบ้างมองด้วยความสงสัยบ้างก็ถอยหลังออกไปราวกับหวาดกลัวหมอที่ทำคลอดถึงกับต้องเพ่งมองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อให้แน่ใจว่าตัวเองไม่ได้เห็นผิดไป กานดาพยายามพยุงตัวลุกขึ้นแม้จะยังอ่อนแรงเธอเอื้อมมือไปหาลูกน้อยของเธอพยาบาลที่อุ้มเขาอยู่ลังเลเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆวางเด็กลงในอ้อมแขนของเธอ เขาสมบูรณ์ดีใช่ไหมคะ กานดาถามเสียงสั่นเธอกลัวคำตอบแต่ก็ต้องการรู้ความจริง หมอมองหน้าการดาก่อนจะพยักหน้าเด็กแข็งแรงดีไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆเพียงแต่สิ่งที่เราเห็นไม่ใช่เรื่องปกติ กานดากอดลูกแน่นขึ้นความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจเธอรู้ว่า ในสังคมเล็กๆแห่งนี้การเกิดมาพร้อมสิ่งที่แตกต่าง อาจนำไปสู่เรื่องราวที่เธอไม่อยากให้เกิดขึ้นข่าวลือจะเริ่มแพร่กระจายผู้คนจะตั้งคำถามและบางคนอาจมองว่าลูกของเธอเป็นตัวประหลาด แต่เมื่อเธอจ้องมองใบหน้าของลูกน้อยความกังวลทั้งหมดก็ค่อยๆจางลงดวงตาคู่นั้นมองเธอกลับมาอย่างสงบสุขมันไม่ใช่สายตาของสิ่งมีชีวิตที่ควรค่าแก่ความหวาดกลัวแต่มันเป็นสายตาของปาฏิหาริย์ที่เพิ่งเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ และการดารู้ว่าเธอจะปกป้องลูกของเธอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม หลังจากคืนที่เต็มไปด้วยความสับสนและความตื่นตระหนกเช้าวันรุ่งขึ้นข่าวการกำเนิดของลูกการดาก็แพร่กระจายไปทั่วโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วแพทย์หลายคนเริ่มเข้ามาตรวจสอบเด็กน้อยบางคนถึงกับถ่ายรูป และบันทึกข้อมูลไว้เพื่อศึกษาต่อ แต่สิ่งที่ทำให้การดากังวลมากที่สุดไม่ใช่การตรวจร่างกายของหมอหรือสายตาประหลาดใจของพยาบาลแต่เป็นคำถามที่เริ่มดังขึ้นจากผู้คนในเมืองเล็กๆแห่งนี้ ลูกของการดาไม่ใช่เด็กธรรมดา ข่าวลือเริ่มกระจายไปเร็วเกินกว่าที่เธอจะควบคุมได้บ้างก็พูดว่าเด็กคนนี้อาจเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งเหนือธรรมชาติบ้างก็ลือกันไปไกลถึงขนาดว่าเขาอาจเป็นเด็กจากสวรรค์หรือเทพจุติบ้างก็กลัวว่าเขาอาจเป็นลางร้ายของหมู่บ้าน แต่สิ่งที่ทำให้การดาตกใจที่สุดคือการที่หมอประจำโรงพยาบาลกลับมาหาเธอพร้อมกับผลการตรวจร่างกายของลูกเธอ การดาเราพบสิ่งที่อธิบายไม่ได้หมอพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น การดากลืนน้ำลายเธอพยายามตั้งสติหมายความว่ายังไงคะ หมอยื่นเอกสารให้เธอดู ผลตรวจสุขภาพของลูกเธอทุกอย่างเป็นปกติเด็กมีสุขภาพแข็งแรงแต่มีบางอย่างที่ทำให้แพทย์ต้องกลับไปตรวจซ้ำหลายครั้ง เด็กน้อยมี ดี เอ็น เอ ที่ไม่เหมือนกับมนุษย์ทั่วไป ร่างกายของเขาสร้างภูมิต้านทานต่อโรคภัยได้มากกว่าคนทั่วไปถึงสิบเท่าหัวใจของเขาเต้นในจังหวะที่แตกต่างออกไปและอวัยวะบางอย่างในร่างกายของเขามีลักษณะที่พิเศษกว่าปกติ เรายังไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมลูกของเธอถึงเกิดมาพร้อมกับลักษณะเช่นนี้หมอพูดต่อแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเขาไม่ใช่เด็กธรรมดา การดารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนคว้างเธอกอดลูกแน่นขึ้นกว่าเดิมและตอนนั้นเอง เธอรู้ว่าชีวิตของเธอและลูกจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากรู้ความจริงเกี่ยวกับลูกน้อยของเธอการดาต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากยิ่งขึ้นข่าวลือแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วผู้คนในหมู่บ้านเริ่มแตกเป็นสองฝ่ายบางคนมองว่าลูกของเธอเป็นปาฏิหาริย์เป็นเด็กพิเศษที่อาจนำพาสิ่งดีๆมาสู่โลกใบนี้แต่บางคนกลับหวาดกลัวและเริ่มตั้งคำถามว่าเขาเป็นตัวประหลาดหรือสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ มีบางคนแอบมากระซิบเตือนเธอระวังให้ดีนะการดาบางคนเริ่มพูดกันว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา เธอไม่เข้าใจเลยว่าทำไมผู้คนถึงหวาดกลัวลูกของเธอทั้งๆที่เขาเป็นเพียงทารกที่ไร้เดียงสา แต่เธอรู้ดีว่า หากเธอไม่ทำอะไรสักอย่างสถานการณ์อาจเลวร้ายลงกว่าเดิม กานดาตัดสินใจปกป้องลูกของเธอให้ดีที่สุด เธอเริ่มศึกษาทุกอย่างเกี่ยวกับพันธุกรรมศึกษาการเจริญเติบโตของเด็กพิเศษ และหาทางพาลูกไปตรวจที่โรงพยาบาลขนาดใหญ่ในกรุงเทพ แต่การเดินทางไปที่นั่นต้องใช้เงินจำนวนมาก ซึ่งเธอไม่มีเลย แต่แทนที่จะยอมแพ้เธอเลือกที่จะต่อสู้ เธอเริ่มทำงานหนักขึ้น รับจ้างทุกอย่างที่ทำได้ขายขนมที่ตลาดทำงานพิเศษ ในร้านอาหารเล็กๆของอำเภอแม้จะเหนื่อยล้าเพียงใด แต่เธอไม่เคยยอมแพ้เพราะเธอรู้ว่าความพยายามของเธอไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่ออนาคตของลูก และระหว่างนั้นเองก็มีบางสิ่งเกิดขึ้นที่ทำให้เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่เพียงลำพัง มีแพทย์อาสากลุ่มหนึ่งที่ได้ยินเรื่องราวของเธอพวกเขาติดต่อมาหาเธอ และเสนอตัวช่วยเหลือพวกเขาอยากศึกษากรณีของลูกเธอและยินดีสนับสนุนค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด มันเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่กานดารู้สึกเหมือนเธอไม่ต้องต่อสู้เพียงลำพังอีกต่อไป แต่สิ่งที่เธอยังไม่รู้คือ ความช่วยเหลือนี้อาจนำไปสู่เหตุการณ์ที่เธอไม่คาดคิดมาก่อน หลังจากได้รับความช่วยเหลือจากกลุ่มแพทย์อาสาการดาตัดสินใจเดินทางไปกรุงเทพเพื่อนำลูกน้อยเข้ารับการตรวจร่างกายอย่างละเอียด โรงพยาบาลขนาดใหญ่ที่เธอไม่เคยก้าวเข้ามาก่อนดูน่าเกรงขามสำหรับเธอทุกอย่างดูเร่งรีบ และเต็มไปด้วยผู้คนแต่เธอไม่มีเวลาจะมาหวาดหวั่น ตอนนี้สิ่งเดียวที่สำคัญคือสุขภาพของลูกเธอ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเริ่มทำการตรวจร่างกายเด็กน้อยอย่างละเอียด พวกเขาใช้เครื่องมือที่การดาไม่เคยเห็นมาก่อนตรวจเลือดตรวจสมองตรวจหัวใจทุกอย่างถูกบันทึก และวิเคราะห์ด้วยความระมัดระวัง วันเวลาผ่านไปการดารอคอยผลตรวจด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความกังวลและแล้ววันที่เธอต้องรับฟังความจริงก็มาถึง หมอเรียกเธอเข้าไปในห้องวินิจฉัย พร้อมกับเอกสารหนาปึกที่เต็มไปด้วยข้อมูลทางการแพทย์สีหน้าของหมอเคร่งเครียด จนการดารู้สึกได้ การดาเรามีบางอย่างที่ต้องบอกเธอ หมอพูดช้าๆ สิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกของเธอไม่ได้เป็นเพียงแค่ความผิดปกติทางพันธุกรรมทั่วไป การดากลืนน้ำลายเธอจับมือลูกแน่นขึ้น หมายความว่ายังไงคะ หมอวางเอกสารลงบนโต๊ะก่อนจะเงยหน้าขึ้นสบตาเธอ ดี เอ็น เอ ของลูกเธอมีบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในตัวมนุษย์ การดารู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเธอหายไปเธอหายใจติดขัด ดี เอ็น เอ ของเขามีโครงสร้างที่ซับซ้อนกว่าของมนุษย์ทั่วไป และที่สำคัญ มันมีบางส่วนที่ไม่ตรงกับฐานพันธุกรรมของมนุษย์บนโลกใบนี้ เธอขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไงคะ หมอถอนหายใจเบาๆก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้การดารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน มีความเป็นไปได้สูงว่าลูกของเธออาจไม่ใช่มนุษย์เพียงอย่างเดียว คำพูดของหมอสะท้อนก้องอยู่ในหัวของการดาราวกับเวลาหยุดนิ่ง ไปชั่วขณะหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกจากอกมือของเธอสั่นเทาขณะที่กอดลูกน้อยแน่นขึ้นราวกับกลัวว่าเขาจะหายไปจากอ้อมแขน มักหมอหมายความว่ายังไงคะเสียงของกานดาสั่นเครือ หมอหยิบเอกสารออกมาวางตรงหน้าเธอเขาชี้ไปที่ข้อมูลการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ที่เต็มไปด้วยตัวเลข และกราฟที่เธอไม่เข้าใจ เราเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ของเด็กกับฐานข้อมูลมนุษย์ทั้งหมดที่เรามีแต่พบว่ามีส่วนประกอบบางอย่างที่ไม่เคยพบในมนุษย์คนไหนมาก่อน กานดาหายใจลึกแล้วมันหมายความว่ายังไงคะ หมอมองหน้าเธอด้วยสายตาหนักใจเรายังไม่สามารถสรุปได้แน่ชัดแต่มันเป็นไปได้ว่า ดี เอ็น เอ ของเด็กอาจมีต้นกำเนิดที่เราไม่สามารถระบุได้ หรืออาจจะไม่ได้มาจากโลกนี้ เสียงหัวใจของกานดาเต้นดังจนเธอได้ยินมันเองเธอแทบไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ได้ยินเด็กน้อยที่เธออุ้มท้องมาตลอดเก้าเดือนเด็กที่เธอให้กำเนิดด้วยความรักและความเจ็บปวด กำลังถูกบอกว่าอาจจะไม่ใช่มนุษย์ ไม่มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆหมอเขาคือลูกของฉันฉันรู้สึกถึงเขาตั้งแต่วันที่เขาอยู่ในท้องกานดาเถียงเสียงสั่นน้ำตาคลอเบ้า หมอพยักหน้าอย่างเข้าใจผมเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องยากจะยอมรับและเราไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ใช่มนุษย์เลยเขายังมี ดี เอ็น เอ ของมนุษย์อยู่แต่มีบางสิ่งที่แตกต่างออกไปบางสิ่งที่เราไม่เคยพบมาก่อน กานดามองหน้าลูกน้อยของเธอดวงตาของเขายังใสบริสุทธิ์เช่นเดิมราวกับไม่รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเลยเธอไม่สนว่า ดี เอ็น เอ ของเขาจะเป็นอย่างไรไม่สนว่าเขาจะต่างจากคนอื่นหรือไม่เขายังคงเป็นลูกของเธอเสมอ แล้วหมอจะทำยังไงกับเขาคะ หมอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจตอนนี้เรายังไม่มีแผนการทำอะไรเพียงแต่อยากขอศึกษาต่อให้ลึกขึ้นเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเขา แต่ก่อนที่หมอจะพูดจบประตูห้องก็เปิดออกอย่างแรงพยาบาลคนหนึ่งวิ่งเข้ามาด้วยสีหน้าตื่นตกใจ คุณหมอคะมีคนจากหน่วยงานรัฐบาลมาขอพบค่ะ กานดาหันขวับไปมองทันทีร่างกายของเธอเย็นเฉียบความรู้สึกไม่ดีแล่นเข้ามาในหัวใจเธอโดยไม่รู้สาเหตุ และเธอรู้ทันทีว่าลูกของเธออาจไม่ปลอดภัยอีกต่อไป กานดารู้สึกถึงหัวใจตัวเองเต้นรัวด้วยความหวาดกลัวเธอไม่รู้ว่าคนจากหน่วยงานรัฐบาลมาที่นี่ทำไมแต่สัญชาตญาณของความเป็นแม่บอกเธอว่านี่ไม่ใช่เรื่องดีแน่ เธอกอดลูกแน่นขึ้นและในเสี้ยววินาทีนั้นเธอตัดสินใจทำสิ่งที่เธอไม่เคยคิดจะทำมาก่อน เธอวิ่งออกจากห้องตรวจพุ่งตรงไปยังทางเดินของโรงพยาบาลโดยไม่หันกลับไปมองเธอไม่สนเสียงหมอที่เรียกชื่อเธอไม่สนสายตาของผู้คนที่มองมาเธอมีเพียงเป้าหมายเดียวต้องหนีออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เธอวิ่งผ่านทางเดินยาวหัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดพยายามไม่ให้ใครสังเกตว่าเธอกำลังพาลูกหนีเธอมองหาทางออกที่ใกล้ที่สุด และในที่สุดก็พบประตูด้านหลังโรงพยาบาล แต่ก่อนที่เธอจะได้ก้าวออกไปเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง กานดาหยุดก่อน เธอหันไปและพบกับชายในชุดสูทสีดำสองคนยืนอยู่หญิงสาวรู้ได้ทันทีว่าพวกเขาไม่ใช่หมอไม่ใช่พยาบาล ไม่ใช่คนที่เธอไว้ใจได้ เธอรู้ว่าเธอไม่มีทางหนีพวกเขาไปได้ง่ายๆแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้เธอหันหลังกลับและพุ่งตัวไปยังถนนใหญ่โบกรถแท็กซี่คันแรกที่เห็น พาฉันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เธอพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ โชคดีที่คนขับรถแท็กซี่เห็นความร้อนรนของเธอและไม่ถามอะไรให้มากความรถแท็กซี่พุ่งออกจากโรงพยาบาลทิ้ง ให้ชายชุดดำสองคนยืนมองตามหลัง หลายปีผ่านไปกานดาและลูกชายของเธอใช้ชีวิตอย่างเงียบๆในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งเธอเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนตัวตนและหลบซ่อนจากสายตาของผู้คนที่อาจตามหาเธอ ลูกของเธอเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงและฉลาดเกินวัยแม้เธอจะยังไม่เข้าใจว่าเขามีต้นกำเนิดมาจากที่ใดแต่เธอไม่เคยสนใจเรื่องนั้นอีกแล้ว เพราะสำหรับเธอ เขาก็คือลูกของเธอไม่ว่าเขาจะเป็นใครมาจากไหนก็ตาม กานดาเฝ้ามองลูกชายของเธอเติบโตขึ้นในบ้านเล็กๆท่ามกลางธรรมชาติ อันเงียบสงบแม้จะต้องหลบซ่อนจากโลกภายนอกแต่เธอก็ไม่เคยรู้สึกเสียใจเลยสักครั้งที่ตัดสินใจปกป้องลูกของเธอ เด็กชายเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วและมีสติปัญญาที่ล้ำหน้าเกินกว่าเด็กวัยเดียวกันเขาสามารถอ่านหนังสือได้ตั้งแต่อายุสามขวบสามารถแก้โจทย์คณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนโดยไม่ต้องมีใครสอนและมีความสามารถในการจดจำทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยเห็นเพียงแค่ครั้งเดียว แต่สิ่งที่ทำให้กานดาทึ่งที่สุดคือลูกของเธอสามารถรับรู้ความรู้สึกของผู้อื่นได้โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย แม่วันนี้แม่ดูเหนื่อยนักเด็กชายพูดขึ้นในเย็นวันหนึ่งขณะที่กานดานั่งมองเขาเล่นอยู่หน้าบ้าน เธอยิ้มจางๆและลูบศีรษะของเขาแม่ไม่เหนื่อยหรอกจะแค่คิดอะไรนิดหน่อย เด็กชายเงยหน้าขึ้นมองเธอด้วยดวงตาที่ลึกซึ้งแม่กลัวใช่ไหมว่าจะมีคนมาหาเราอีก กานดาชะงักไปชั่วครู่ก่อนจะถอนหายใจเบาๆแม่ไม่อยากให้ใครมาพรากลูกไปจากแม่ เด็กชายยิ้มและจับมือเธอไว้แน่นแม่ไม่ต้องกลัวนะผมจะปกป้องแม่เอง แม้เขาจะเป็นเพียงเด็กน้อยแต่กานดากลับรู้สึกได้ถึงความมั่นใจและพลังบางอย่างที่แฝงอยู่ในตัวเขา หลายปีผ่านไปข่าวลือเกี่ยวกับเด็กประหลาดจากโรงพยาบาลเมื่อวันนั้นค่อยๆเลือนหายไปไม่มีใครตามหากานดาอีก เธอสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับลูกชายของเธอ แต่ในใจลึกๆเธอรู้ว่าวันหนึ่งลูกของเธออาจต้องค้นหาความจริงเกี่ยวกับตัวเอง และเมื่อถึงวันนั้นเธอจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอ เพราะไม่ว่าเขาจะเป็นใครหรือมาจากไหน เขาก็คือลูกของเธอ เรื่องราวของกานดาและลูกชายของเธอเป็นเครื่องเตือนใจให้เรารู้ว่าความรักของแม่ยิ่งใหญ่ เหนือทุกสิ่งไม่ว่าเด็กคนหนึ่งจะเกิดมาพิเศษ หรือแตกต่างเพียงใดแต่สำหรับคนที่รักเขาจริงเขาก็ยังคงเป็นคนสำคัญเสมอ ถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดเหลือเชื่อและน่าทึ่งแบบนี้อีก และถ้าคุณคิดว่าความรักของแม่สามารถเอาชนะทุกสิ่งได้คอมเมนต์คำว่ารักแท้ไม่มีเงื่อนไข ด้านล่างแล้วมาแบ่งปันความรู้สึกของคุณกัน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวถัดไป